ครับตอนนี้เราก็อยู่กับกันที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับ
ตลาดน้ำอยุธยา
ใช้เวลาการขับรถมาประมาณ
สิบครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ถึงไหม ฮะ
มีสุ่มกาชาปองด้วยใบละยี่สิบมีรางวัลนะ
ตามงานวัดของเราตอนเด็กๆไงพี่
อืม ใช่
เฮ้ยพี่เอาไว้เอาไปเล่นที่มอไหม
โคตรเท่
อีกแล้วของเล่นอีกแล้ว
เฮ้ย
หุย
เท่ว่ะ
ดาบ
กี่บาทวะ
กี่บาทเนี่ยพี่ร้อยกว่าบาท
เหรอ
ใช่ไหม
มีคมแฝกด้วยเนี่ย
กลุ่มแฝกไทยป้องกันตัว
คมแฝกอะ
คิดถึงสมัยเด็กๆเลยวะพี่
อืม
มาเราเดินดูก่อนเดี๋ยวเผื่อขากลับไงทางจอดรถพอดี
เออ ใช่ หมวกสมัยทหารกรุงศรี
ไอ้นี่เขาขายจริงเหรอ
ขายจริงดิ
เป็นโฟมเหรอ เป็นโฟม เนี่ยพี่
โอเคต่อไปจะขับช้าๆให้ขากลับอะ
พระ พระนเรศวร
เดี๋ยว อืม
วิคเนต
พระพิฆเนศไม่รู้
เฮ้ยพระพี่
งาช้างหรือเรซิน
งาช้าง
งาแท้หรือเปล่า
งาแท้ไหม
ไม่รู้อะ
แต่งาช้างที่พี่บอกพี่ต้นบอกมันจะไม่ขาวอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็แล้วแต่ว่าเขาขัดหรือเปล่าว่าเขาแกะสลักมันก็ต้องขาวอยู่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่กลัวเป็นเรซิน
มันออกมาได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไม่ได้หรอกมีมีกรงเหล็กอยู่ ชุดช้างพี่เจฟชอบ
เออชุดช้างผมหมดตังค์ไปเยอะแล้วนะ เฮ้ยแต่ที่นี่ถูกกว่าพี่หกสิบเอง
อืม เหรอ เฮ้ยทำไมที่หาดจอมเทียนเรา
ที่พัทยา
โอ้โห
ตัว กางเกงร้อยหนึ่งร้อยกว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้ถูกกว่าเยอะเลยพี่
อยากได้ว่ะ ไหนไหนดูก่อนแวะกัน
พี่ก๊อตดูไหมพี่
เนี่ย ดูดีเนื้อผ้าเนี่ย ดีเนี่ย
มันหนาๆกว่าเดิมไหมเนี่ย
อืม หนาดีว่ะ
วันนี้แปดสิบบาท
อืม
สไตล์พี่ก๊อตไหมเนี่ย ใช่ไหม
ก๊อตใส่ได้ไหมเนี่ยก๊อตนี่ขนมไทย
นี่ไงพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นะ
นั่นน่ะ
กินปะ
อ๋อมันยังไม่เปิดเลย
อ้าว
ใช่ เนี่ย ตลาดน้ำที่เราดูมาใน TikTok ตลาดน้ำอยุธยา
ลูกช้างมีลูกช้างด้วย
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ยังไม่ใช่ตลาดใช่ไหม ตรงนี้คือตลาดจริงๆ
อืม ใช่ ตรงนี้คือตลาดจริงเลย
เออ มีช้างด้วย
อุ้ยเป็นเพลงยุคใหม่ ดู
นี่
ฟังเสียงเพลงยุคใหม่
อะไรวะ ที่ถ่ายรูปก็สวยนะพี่ดูพี่ดูดิ
สวยมาก
ป้ายตลาดน้ำอยุธยา
ปะโตเมตังปะละชีวนัง
นี่คือยมบาลเหรอ
สุขโตจุติจิตตะ
ท่านยมคือท่านยมบาลเหรอ
เมตตะนิพพานัง สุขโตจุติคาถาท่านยม องค์มหาจตุรภพ
ใช่เนี่ยพี่เรือน่ะ
ยมบาลมหาราช
เรือน่ะ
เออ จะนั่งเหรอ
ไปหาข้าวกินก่อนปะ
หิวข้าวแล้ว
เออ
กินข้าวกันไหม
แล้วมีของ มีช้างหน่อย ดูเขานั่งเรือสามสิบบาท
อืม ดีวะ
คนน่าจะพาวนเรื่อยอะพี่
อืม แต่คนต้องเยอะก่อนใช่ไหม
ไปไหม
แต่คนต้องเยอะก่อนนะ
ทางเข้าตลาดน้ำให้มาทางนี้ เรามาตามหาก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวเลยวันเนี้ย
ใช่ เรามาตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือ
บรรยากาศถือว่าดีมากเลยนะ มีร้านอะไรด้วยนะ
มีมีร้านเหล้าด้วย
มีร้านเหล้าด้วย
กินเปล่ากินเปล่าก็
พี่เปียกจะไปเหรอ่ะ
พี่ยาดอง
กูกินมึงขับนะ
เฮ้ย เฮ้ย เข้ากล้องนะพี่
อ้าวเหรอ
ไม่ติดอยู่โดนเสื้อพี่เหรอ่ะ
เอาเออลืม ไอ้เหี้ยจบเลย
จุจุ
จูจูไว้เขาขึ้นสะพานได้ด้วยนะเนี่ยนะตลาดอะ
มีระบบอัตโนมือ
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปทางไหน
ข้อนี้เขาไปไหนนะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินมานี่ หรือเปล่า ทางขึ้นสะพานไปไหนวะ
ชี้พี่พี่ขึ้นทางนี้สวยนะ
เฮ้ยแต่แต่ตลาดมันอยู่ในน้ำหมดเลยนะ
ฮะ
แต่ตลาดอยู่ในน้ำหมดเลยนะ เฮ้ยสวยมากเจฟ
ฮะ
ขอสักรูป
สวยจริงพี่
อ่ะ
ตรงไหน
เดี๋ยวตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้
ย้อนแสงอะไรพี่ต้องยืนตรงเนี้ย
นี่เหรอหันทางนี้นะหันข้างอะโอ้ไม่ได้วะมุมมุมไม่ดี
เป็นไง มึงไม่ดีใช่ไหม
เออใช่ หามุมใหม่
ร้อน จุดถ่ายรูป บนกำแพง เราไปถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ ป้ายอยุธยาพี่
ไปอยู่เหรอไปดิไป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 
อะไรอพี่ก๊อตถ่ายไหม
เดี๋ยวกูถ่ายให้เดี๋ยวกูถ่ายให้ก๊อต
ยืออยุธยาพี่พี่เมืองอันนี้เป็นบ้านเมืองที่เขารบกันสมัยก่อนปะ
ไม่รู้เหมือนกันวะน้องพี่ไม่มี
ที่อยุธยาไงพี่อยุธยานั่นอะ
เหรอ
ใช่ไหม
น่าจะมั้ง
กรุงศรีอยุธยาไงใช่ไหม
เอ๊ะถามคนตกประวัติศาสตร์
ไม่ใช่เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวต้นไม้มันเยอะเกิน
ต้นไม้เอียง
ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทาโอ้โห
ไม่ได้ทาสักอย่างเลยพี่
ใช่ เออ
แล้วพี่พี่จะไปถ่ายยังไงนะ
ฮะ
ไปถ่ายยังไงเฮ้ยผมเราต้องไปยืนตรงนู้นด้วยเหรอแล้วถ่าย
ใช่ เราต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วถ่ายมา ไม่เป็นไร
ปกคลิปไงพี่
อ่ะกันมาดิปกคลิปมีเราสามคนครับ
ปกคลิปมีเราสามคนโอ้ยโอ้ย
ไป let's go ได้ปกคลิปก็ยังดี
ไปเลย ร้อนจัด แต่มันไม่ค่อยร้อนเนาะ
ใช่
หรือเพิ่งอยู่เพิ่งออกจากห้องแอร์แล้วเหรอพี่ เดี๋ยวพาไปดูก๋วยเตี๋ยวเรือนะยังไม่เจอเลย
ไอ้ก้อนหลับ
แต่รู้สึกว่ามันเราลอยอยู่บนน้ำน่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่
เราอยู่บนน้ำครับ
เนี่ยพี่มันอยู่บนน้ำเนี่ยมันลอยอยู่บนน้ำนะ
ใช่เราอยู่ในตลาดที่อยู่ข้างแม่น้ำแบบ
ฮะ
อยู่เอ้ยเขาต่อแบบมาให้มันอยู่ในน้ำเลยอะ
แสดงว่ามันลอยน้ำเนี่ยอ่ะดูพื้นนี่
ใช่ตอนนี้มันลอยน้ำอยู่
เนี่ย พื้นเป็นพื้นไม้น่ะ
ใช่
ต่อขุดอะไร
ถ้าไม้หักก็คือ
เอาไม้เป็นฐานอะไรสักอย่างอ่ะ
จม ตกปุ๊บไม่มีใครช่วยใครได้แล้ว
ถ้าว่ายน้ำไม่ได้นี่โอ้โหเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยจริงครับ
น่าจะต้องลึกอะ
เฮ้ยเสื้อสวยมากเลยเจฟ
วิอากาศดีว่ะ หื
เสื้อสวยจัดเลย
ดูดิ เสื้อ
อืม
เนี่ยเขาก็มีของขายข้างทางพี่ตุ๊กแกดูพี่ตุ๊กแกเลยกลัวไหม
เนี่ย เออ ไม่กลัวของปลอม
แน่ใจนะพี่
แน่
เฮ้ย
ของปลอมใครกลัวแล้วนี่แมลงสาบก็ของปลอม
เอ้ยเนี่ยของเล่นสมัยเด็กของผมอะพี่
เออเนี่ยเนี่ยที่ต่อหนึ่งสองสามนะ
เนี่ย
แต่มันต้องใช้สูตรนะ หาไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอยู่เนี่ย
ของอะไร นี่ไงพี่
นี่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 เฮ้ยเดี๋ยวลองดูลองดูชุดชุดนี้กัน
น้ำลำไยสด หืม
ชุดที่เนี่ย
ชุดอะไรพี่
น่าจะถูกกว่า
ดีคะ
อ๋อกางเกงช้างเหรอ
เดี๋ยวครับ
สบายไหมพี่
สิบค่ะลูกร้อยห้าสิบ
หนุ่มเสื้อช้าง
ใช่
เก่งมาดึง
ช้างสอน สแกนครับ
ครับผมอ่ะ
มีไก่ชนด้วยพี่ เสื้อไก่ชน
อืม นกยุง
นกยูง สวยมากเลย
ฝากมามีไหม ฝากมามีไหม
อะไรนะครับ
ฝากคุณแม่ไหม
โอ้โห ตังค์หมดแล้วครับ
มีมีเหล้าโบราณอย่างเยอะเลยก๊อต
ฮะ ชวนกันกินเหล้าเลยเหรอ
มีเหล้าแบบโบราณ เหล้าโบราณอ่ะ
ไม่มีกระโปรงด้วย
เฮ้ย
ริมน้ำชิวๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นท่าเรือนะ
ลืมไปว่าไม่ได้
แม่นาครอพี่มากอะ
นี่มันมีนี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยมีนี่ตรงนี้พูดไม่ได้
โอ้โห พี่มากจะไปรบ แม่นาครอ ผมว่าน้ำลึกแน่เลยวะพี่
ลองลองดู
พี่ลองดิ เดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ย เราจะไปกินอันนั้นไม่ใช่หรอก๋วยเตี๋ยวเรือไหนอะ
เขาเปิดแล้วเหรอ
นู่นนู่นนู่น เป็นที่นั่งตรงนู้นอะ
เออพี่ลองเดินหาก่อนก็ได้มะข้ามสะพานไปตรงนั้น
ไปไปกัดไปโอเค วนกันก็ได้
เอาไปตรงนู้นก่อนเหรอ
ไป
เราก็เดินวนเลย
ไปไปไป
ได้เลยวันนี้เขามีเสื้อผ้าแปะข้างทางตลอดเลยนะ ด้าน
ใช่
ตรงเนี้ย ดีเลย
ชิมได้นะจ๊ะของเรา
โรตี
ครับ
แป้งนี่ใหม่มาหนูต้องชิมก่อน ชิมของป้าก่อนอ่ะ
เดี๋ยว เอา
เออชิมที่
ชิมดู
เขา
ป้าหั่นใหม่ๆนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
โอเคครับ
ของเราเจ้าดั้งเดิมนะหนูจ๋าแป้ง
ขอบคุณครับ
อืม
เขาจะนิ่มเห็นไหมไหมเราก็ทำเนี่ยเจ้านี้ก็ดึงไหมเองเขาไม่ได้ซื้อไหมมา
อืม
เอาไหมสามชุดร้อยเนี่ย มันจะเป็นสามชุดอย่างเงี้ยไหมเขาดึงเองแป้ง
มา ห่านกัน
เออ หารกันเนาะเอาร้อยหนึ่งอ่ะชิมอีกอ้าวจ้ะ
โอเคครับ
จ้าเนี่ยเออไหมเขาดึงเองมันจะไม่หวานมาก มันจะออกมันๆนะหนูจ๋าอันเนี้ยเขาจะไอ้นี่มาเขาจะแบบเขาคือเขาดึงเองเจ้าของเขาดึงเองไง
อืม
ห่านกันไหม
เออเอาไหมร้อยหนึ่งนี่ป้าให้จับแป้ง
เอามา
ได้ได้
เนี่ย
เราไปกินข้างสนาม
มา ได้
ฮะเนาะ
นะพี่เปียกมาลอง
จ้า
กินไปแล้ว
ผมกินครับ นี่นะ
อ่า
อ๋อหนูถ่ายอะไรที่เรียกถ่ายอะไรอ่ะ
YouTube ครับ
อ๋อร้านเนี้ยหนูการันตีเลย
เฮ้ย การันตี
ใช
ใน่ร้านไหนนะครับ
นี่ไงมีช่อง
อ่านี่กิตนะ อ่าเนี่ยหนูดูได้เลยเนี่ยขายขายกิตนะเจ้าดั้งเดิม
มีช่องห้าอะไรนะถ่าย
อ๋อมีรายการมาถ่ายทำ
เลย เออ ใช่เนี่ยมีน้องแต้วด้วยป้าไม่โกหกเดี๋ยวหาแป้ง
อ๋อ
นี่นี่
ข้าวโพดให้
เฮ้ย ของ
อ๋อ
แต้วมาป้าไม่
จริง
เจ้าแม่นาคีหรือเปล่าเนี่ย
โกหก
ใช่เจ้าแม่นาคี
อะไรนะจ๊ะเดี๋ยวหา
ร้อยหนึ่งนะครับ
จ้าจะให้ปลาสองร้อยก็ได้ ของเราการันตีได้เลย
เดี๋ยวผมโอนให้นะโทรศัพท์ผมอยู่ในกระเป๋า
โอเคโอเคไม่เป็นไร
หนูชิมนี่หนูถือทำไมอ่ะ
เอาพี่ก๊อตชิมไหม
ชิมเลยของเราไหม
อ๋อพี่พี่ก๊อตเป็นเบาหวาน
ก๊อตเป็นเบาหวาน
เออแล้วหนูไปลงรายการให้ด้วยนะเจ้านี่เขาเจ้าดั้งเดิมจ้ากี่ปีที่แล้วของเราทำไหมทำ
ได้ครับ
โอ้แล้วครับเข้ายังครับ
แป้งเอง อ๋อนี่เจ้าขอปลาไถ่
โอเคครับ
อืม
ไอ้ไอ้ไถ่หน้าสลีปไหมหวานไหมอ่าถามจริง
หวานครับ หวาน
อ่ะมันของเราจะหวานไม่มากไงเขาจะออกมันมันๆจ้า
ครับผมมันจะมันมัน
มันหาอะไรนะ
มันครับ
มันใช่ไหมบอกแล้วอร่อยต้อง
อร่อย
อืม
ลองจ้า
ไปครับป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับครับ
เดินทางไม่ปลอดภัยนะ
ครับ
ครับ
ให้เรียนเก่ง
ระหว่างดูบาส
เสียดายพี่ก๊อตกินไม่ได้
อื
พี่ก็เป็นเบาหวาน
ไม่แต่กินเยอะไม่ได้
เฮ้ยเขาเขาจำกัดเหรอพี่จำกัดน้ำตาลเหรอเฮ้ยชามะนาวมีชาก๋วยเตี๋ยวนี่ไงก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยพี่
อืม
โหลูกชิ้นเบลเลอร์เตอร์เลย
ของแท้ปะ เป็นไม่ใช่
โชว์เหรอ
อ่า โชว์
สามสิบห้าบาททุกคน ลูกเบลเลอร์เลย เลยมาหนึ่งล้านละ
นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์สิบห้าบาทนะ
กินกินแอร์เหรอ
สิบห้าบาทสิบห้าบาท มันถูกมาก
กินริมน้ำไหมพี่ เรามานี่ไหม
ได้ริมน้ำก็ได้
ต้องกินริมน้ำดีกว่าฮะ
โอเค ริมน้ำ
สรุปพี่ไปใช่ไหมบางแสนนะอาทิตย์เนี้ย
ไป
โอเค เนี่ยพี่ริมก๋วยเตี๋ยว
เออ ข้ามไปดิ
นั่นน่ะ นี่แหละ ของดี อันนี้จะอยู่เกาะกลางน้ำเลยนะ เป็นร้านอาหารแบบว่านั่ง
กูถั่วกิ้งก่า
นี่
อืม
กูเล่นบาสอยู่มอ
เป็นเรือละขายบนเรือละ
ก๊อตบอกเล่นบาสอยู่มอดีๆว่าโผล่อยุธยา
เนี่ยพี่หาร้านที่แบบว่าเป็นเป็นเรือแบบลอยน้ำอ่ะ เนี่ยขวามือนี่น่าจะมีนะพี่
นี่ไง
เฮ้ยลองเดินทางนี่ไหม
เขาไม่ให้เดินอะไรมันเป็นทางคนเขา
หยอกหยอกหยอก นี่ใช่ไหมถอดรองเท้า
ใช่ใช่
อ่างั้นผมนั่งนี่ เฮ้ยพี่ก๊อตนั่งขนาดเหรอ
ขนาดนี้เพื่อน เจะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวอุ้ยมีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อุ้ยมีแบบนี้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
อะไรเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวเหลาหมู เอาก๋วยเตี๋ยวหมูพิเศษสองครับ เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กครับ
ชิวอะ
ริมน้ำของจริง นี่ไง
เหมือนคนสมัยอยุธยากินกันเขานั่งอย่างนี้แหละ
ใช่ นี่ไงนั่งกินแบบริมน้ำของจริง เอาก๋วยเตี๋ยวนั่งกินอย่างนี้เลย
เอาเลย
ใช่ <laughs> พี่ไม่เอาเหรอ
ไม่อะ
นี่เดี๋ยวผมนั่งกินตรงนี้ละมีเรือด้วย แต่เขายังไม่เปิดกันเลยอะร้านค้าเขาปิดไปเยอะหรือเปล่าพี่ น่าจะปิดไปเยอะแล้วเนี่ย ที่อยู่ข้างทางอะไม่ค่อยเห็นเลย หรือว่าอาจจะเปิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็ได้ เพราะวันนี้มันเป็นวันธรรมดาไง เป็นชุดเกราะคาดว่าน่าจะเป็นของสมัยก่อนหรือเปล่านะ
โอนครับ
ดูเขาจะมีอันนี้เป็นกันดาบเนาะ น่าจะเป็นที่แบบว่ากันโดนฟันอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีแบบว่านุ่งห่มสองชั้นเหรอ แต่ข้างบนนี่ไม่มีกันนะ
โอนแล้ว
ไม่มีอะไรละ หน้าอกก็จะมีที่กันอยู่
ได้มาต้องใส่อุ้ยแป้งร้อนนะเนี่ย
ใช่ยังร้อนๆอยู่เลย เราจะมากินโรตีรอก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวมึงไม่หิวข้าวกูบอกเลย เอามาละ
ใช่
อันนี้อะไร
แป้งหนาๆอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ใส่โรตีแล้วก็ม้วนม้วนม้วน
ของ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊บนี่จานเป็นเรือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ บนเรือ พี่สั่งอะไรอ่ะ
โอ้ย มีสาหร่ายอยู่บนนั้นด้วย
สาหร่ายด้วยเหรอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่มั้งพี่
ไม่ใช่เหรอ่ะ
ของพี่เป็นอะไรบอก
เหมือนกันเลย เราสั่งเหมือนกัน
ชีสเยอะอยู่นะพี่ให้มาหลายแผ่นเลยนะโรตีอ่ะ
เยอะอะเนี่ยมีอีกแพ็คนึงเลยเนี่ย มีอีกสองแพ็คเออสองแพ็คอยู่เนี่ย
มีสองแพ็คเหรอ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่แผ่นนะพี่ ไม่รู้นะดูดูก่อน
แกะทีละแผ่น กินข้าวก่อนก็ได้
นี่แป้งนอนๆ
อืม
แล้วก็เฮ้ยเข้าไม้นะพี่
หยอกเอ้า
เข้าไม้พี่
อัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่ถ่ายอยู่
เรียบร้อย
เอาลงหมดนะ
ไอ้สัส ไม่ได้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 
เอาลงหมดเหรอพี่
ไอ้เฮียกูเขินอายนะเนี่ย
นี่เออใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะไปไหมพี่เราต้องอ่ะนิดนึงแล้วกัน
เยอะๆเลยอร่อย เส้นผมบัง
หืมภูเขากระม้วนลงอย่างนี้แป๊บ
มาก๊อตมาแล้ว
นี่ นี่เลย อือหือ
อืม เป็นไงเจฟอือหือ
หืม
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยจริง
อร่อยอ่ะก๋วยเตี๋ยว
อืม
สรุปเราจะไปเอาดาบไหมพี่
ไม่ใช่เล่นนะของจริงนะเนี่ย
นี่ของจริง
ของจริง
สรุปเราจะวนไปเอาดาบซามูไรเราไหมอยุธยาเราอะ
จะเอาเหรอ
เอาไปไปลบไงพี่ สนามบาสอะ
เฮ้ยดาบอะไร
วิดาบดำ
เฮ้ยดาบดำเท่อะ
ดาบดาบถ้าดาบที่มันหัวกระบอกมันจะแค่สี่สิบห้าราคาเดียวกันค่ะก็ยิง
ดูไหมพี่อะดูมา โอ้
อ๋อ
โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือรังทะลุนะเนี่ยขนาดดอกดอกมันเป็นยางนะเนี่ย แต่รังทะลุนะเนี่ยเนี่ยรังรังเปล่ารังเบียร์เงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อยิงทะลุคนเลยไหมครับ
คนไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจ็บเปล่า แต่ว่ารัง
ยิงทะลุลังเบียร์เหรอ
ใช่
เฮ้ยไปกินอันนี้ดิ อร่อย
แล้วพอละวันนี้
ไปกินไหมไอติมหลอด
โอ้ย กินเลยกินเลย
พี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่
สวยจัด เป็นตากล้องมือใหม่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อนี่กินด้วย
ได้ครับ
พี่ปะมามาดูนี่
มาเลย
เอาห้าบาทพี่พี่กินไหม เอายี่สิบครับ เอาสี่โค้กอย่างเดียวครับ
โค้กอย่างเดียวนะ
เอาโค้กสิบบาท สไปยี่สิบครับ เฮ้ย สไปสิบบาท
อย่างละสิบนะ
นี่ได้แล้ว
ดู
อร่อย
หืมอร่อยเหรอพี่
อือหืออร่อย เฮ้ย ไม่ได้กินนานแล้ว
กินตั้งแต่เด็กๆเหรอพี่
สมัยเด็กเออ สมัยเด็ก
กินไม่ได้เหรอ
นี่มันเกินโควต้ากูละมึงซัดขนมไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ขนมอะไรวะ
หอยไง
ไม่ใช่หอยขนม
ขนมอะไรพี่
ขนมเบื้อง
เอ้ามึงซื้อตอนไหน
เอ้าตอนที่มึงเลือกดาบไว้
ไม่ทำมันนะ
นี่ ได้มาแล้ว
มองเบา น่ากินไหม
ไป
เอา <laughs> เอาอีกว่าซื้ออีก โอเคทุกคน ได้เวลาปิดคลิปแล้วล่ะ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับพี่ นี่คนนี้ชื่อก๊อตพี่ก๊อตนะ พี่ก๊อตก็มีรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะวันอาทิตย์นี้เราจะไปเที่ยวบางแสนกัน ซึ่งตอนนี้หมดตังค์ไปกับอยุธยาเยอะแล้ว
เย่
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปรถกันไปสองคันนะ เดี๋ยวพาไปรู้จักพี่ๆ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ใช่ครับผม เจอกันครับ
พี่เป๊ก
ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแล้วครับวันนี้ก็จะได้กลับบ้านกลับช่องกันนะครับ
โอเค ปิดคลิปปับ
ขอ
แซบๆ
ขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปเลยครับตอนนี้